กรมทรัพยากรน้ำบาดาลลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีติดตามโครงการพัฒนาน้ำบาดาลในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือทส ลงพื้นที่โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่พื้นที่ห้าร้อยไร่บ้านเขาหินตั้งหมู่ที่สองตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี นายสันติใจชื้นชาวบ้านบ้านเขาหินตั้งหมู่ที่สองกล่าวว่าที่ผ่านมาพื้นที่นี้แห้งแล้งมากฝนตกน้อยทำฝนเทียมก็ไม่ค่อยได้ผลแต่เมื่อทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาทำโครงการพัฒนาน้ำบาดาลในจังหวัดกาญจนบุรีทำให้ในปี
เอานะเฮ้ยพรุ่งนี้เองเอานะเฮ้ยปีนี้ข้าจะทำอันนี้มากหน่อย ช่วยเขาหน่อย
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวบ้านมีน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอ
มันมันก็ทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นน้ำมันสมบูรณ์และพื้นที่เราพื้นที่มันสมบูรณ์ด้วยพอมามีน้ำปุ๊บทุกอย่างที่ทำแล้วมันได้ดังใจคิดมีทำผักมีปลูกอ้อยมีปลูกข้าวโพดมีพืชสวนครัวครบพวกเราเป็นกันเองหมดทั้งชุมชนเพราะมันอดอยากมาด้วยกันอ่ะพอมันมามีปุ๊บก็ชื่นใจด้วยกันทั้งหมด
จากนั้นนายธนงศักดิ์และคณะได้เดินทางไปยังโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนบ้านหนองไม้แก่นหมู่ที่สิบแปดตำบลหนองปรืออำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนางชนทิชาหลิมย่านกวยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบแปดบ้านหนองไม้แก่นนำชมโครงการพร้อมกล่าวว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ชาวบ้านได้ประโยชน์อย่างมากเพราะที่ผ่านมาในฤดูแล้งชาวบ้านจะต้องซื้อน้ำมาใช้สำหรับการดื่มกินและการทำการเกษตรแต่ว่าตอนนี้มีน้ำที่เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคแล้ว
ก็คือเหมือนเราก็เอื้อกับชุมชนเราไม่ได้คิดว่าจะไปเอาน้ำน้ำหยอดเหรียญว่าแพงๆแล้วก็ตั้งไว้ถูกๆเพื่อว่าให้ชาวบ้านได้ดื่มกินค่ะเอากะลอนละบาทเดียวเองค่ะใช่เพื่อให้เป็นระบบไม่งั้นเปิดทิ้งบ้างอะไรบ้างจะมีเด็กที่มือซนมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดทุกวันค่ะไม่มีปิดค่ะเปิดบริการทุกวัน